ธรรมดาละเนาะ ขอบคุณค่ะ ไม่ดีป่ะจ้า ขนาดแต่งตัวให้นะ เอาถ่ายรูปจะถ่ายรูป หนึ่งสองสามแกะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อยาก
แปลงร่าง
ไปแน่บอก สาวให้โชคแล้ว สาวให้โชคแล้ว
มางานเราเนี่ย
กดพี่ดัน
คนหลาย
เอาพอมุก ติดตามอยู่ดิทีมงาน เห็น เขาว่าเรา อย่าไปบอกเลยนะ บอกมันมีคนเป็นบอก อย่าไปใส่พวกโซเชียลไป
ที่บ้านนะครับผมก็ไม่สนใจเลย
ติดตามทุกคน
ครับ ถ่ายไม่ติดตามมา
บอกกันเป็นแขกพูด
ไปเบิ่งอยู่แถวใกล้ๆผมก็เลยอยากมาเบิ่งกันนะ
เห็นมันบอก รีวิวมาถึง คนนี้ก็คิดดีเนาะ แต่แค่วิธีการ ผมก็ติดผมก็อยู่วนติดฝั่ง พี่น้องอยู่สวรรค์ แต่ว่าเขาสิเขาใจเขา คือเขาบอกว่าจะต้องมาเลือกสิ่งดีว่าสิ่งดีจะไปพัฒนาประเทศอะไร
สับเลยเขาจับเต็ม
นี่ตก
อย่าว่าอย่าฝ่ามาเพิ่มเด้อ ฝ่ามันก็เพิ่มเด้อ
เนี่ย เรื่องทุกคนเราไม่ได้ เนี่ยมันเป็นมุมดี เจ้า
เดี๋ยวขอหลังเวทีเด้อจ้า ขอถ่ายรูปให้แม่หน่อย วันนั้นอาจจะลองเบิ่ง แต่มึงได้ละสิแกมันไม่ตัวไหน
ถ้าเจ้ามากห้าน
โอ้ยกินบ่ได้ เอา เจออีกแล้ว เดี๋ยวไปพอกันหลังเวทีเด้อจ้า ลาไปเปลี่ยนชุดไทย อะไรก่อน
อยู่ตลาดอีกสารังเอกอื่น มาปากทางบ้านเก่า
ไปให้ยังหามาหาเก็บไว้
ทางบ้านเก่าทางครับ
ติดตามให้กำลังใจกัน ติดตามให้กำลังใจกันที่เราครับ ครับผมหยอกหยอกกันที่เราครับผม
เดินทาง คนกำลัง ทุกคนกำลังมวนยังไม่มีผู้ใดอยากกลับ ไปต่อประจำมื้ออื่นนี่
ไป
เดินทาง
บ่ไปกัน
เอาจะอยู่แถวไหน
ฮะ
จะอยู่แถวไหน
ไม่เคยอยู่สายไหมนี่แต่ว่ามื้อไปเห็นงานอยู่แถวทองหล่อ จะได้ออกพระรามเก่า
โอ้
จะได้บ่ต้องย้อนกลับมา
ได้ดอกผู้ใดอยู่ไกล ผู้ข่อยจะได้คนแล้วกลับ
ก็อยากย้อนกลับมาอีก
ครับสัมผัสกันเองระบาด <laughs> ตายกันเองระบาด <laughs> โอ้คนหลายอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะคนหลาย แต่ว่าก็ถือว่าเลิกเร็ว
แล้วก็ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องคุณเจริญสั่งกดไปกดไปกดไปพี่น้อง
เอา
บ่ค่อยครับบ่ค่อยได้
ไปส่งลูกสาวไปไม่มีแรงเดินเราไปส่งลูกสาว หมดแรงก่อน
เห็นแต่คอมเมนต์นะครับตัวจริงตัวจริง
ผู้ใด อันนี้คือใคร
พ่อฮักลำพูน
โอ้
มีแต่คอมเมนต์เนี่ยเห็นไหมแม่เจ้าโมโหเห็นไหมเนี่ยเราบ่ค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีค่ะพ่อฮักลำพูน เอื้องสตอรี่ค่ะ
พ่อสวัสดี อันนี้เอาสวัสดีอันที่ว่าออกเพศโชคมันบอกเอาสวัสดีบอกโชค บอกไหมคนละโชคครับ
เห็นตัวจริงแล้วเห็นตัวจริงแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะย่ามันไปกดไลค์
พบกันไหมสวัสดีครับ
ฝากน้ำเด้อครับเข้าไปฟังอยู่ช่องโชคผู้บ่าวมักหมอลำเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวใจประทันพร้อมเจ็บครับ เดี๋ยวจะมีเพลงที่สองออกมาอีกโปรเจกต์หนึงครับ ตอนนี้ก็กำลังเขียนอยู่ครับ เป็นเพลงเร็วตอนนี้บอกแล้วก็เป็นเพลงเร็วเร็วม้วนๆครับเลย เนาะ ม้วนอย่างเดียวปังปังปังครับ ฝากเบิ่งแยงเลยเด้อครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่น้องเอ้ย จากซ่องนี้นะครับซ่อง ลาดข้าวนะครับซ่อง
เจอ พ่อฮักลำพูนตัวจริงนะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วเหรอ ไปด้วยกัน
เดี๋ยวคลิปนี้ แต่ไปสมีนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ